สวัสดีครับ พบกับตั๊ก วชรกรณ์ OFFICIAL อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พามาชมทุ่งนะครับ มีกองฟาง ลมหนาวพอได้บรรเทาเบาบางความร้อนจากแสงแดดนะครับ ทุ่งนาก็ยังไม่แห้งแล้งเท่าไหร่นะครับ ผมมาอยู่ที่กอไผ่กอนี้นะครับ ผมโตมาผมเกิดมาผมได้เห็นกอนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะฮะ เคยปีนนะครับ เคยปีนไปตัดเอาลำต้นไผ่นะครับ เก่าแก่มากๆนะครับ แต่ก่อนจะมีกระท่อมอยู่ในนี้นะครับ เขารื้อไปสร้างอยู่ครับ จริงวันนี้จะมาดูน้าเขาปลูกมันนะครับ ไม่ไหวแน่ฮะ <laughs> เจอแดดนะฮะ ต้องเดินให้ดีฮะ หนามไม้ไผ่มันคม พาชมทุ่งแล้วกันนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย <coughs> นี่ถ้าไม่มีลมหนาวมานะอยู่ยากครับ ร้อนครับผม ร้อนมากๆ ผมต้องอาศัยกางร่มนะครับ เพราะว่าถ่ายวิดีโอไปเครื่องมันจะฮีท ฮีทแล้วก็ดับ อันนี้น่าจะปลูกเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้หรือเปล่า โหเหลืออีกบานแล้วครับ <laughs> ผมมาผิดเวลาปะเนี่ย น่าจะมาตอนเขาเสร็จแล้ว <laughs> อ๋อยังครับ ตอนนี้ต้องนู่นครับ ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว นี่สายไฟนะครับ ที่เป็นแดงๆ สายไฟไม่มีอะไรฮะสำหรับคลิปนี้มาชมทุ่งเฉยๆนะครับ ชมบรรยากาศสรกราวนะครับเจาะแทระยืงนี่ต้นอะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะ มันออกดอกแบบสวยงามอยู่ทำไมมันเหมือนมีเสียงเหมือนมีแมงอะไรบางอย่าง น่าจะมีแมงเกาะอยู่ <sighs> ก็ ทุ่งนาผมก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เลยไปหน่อยนึงนะครับมีไม่กี่ไร่นะครับน่าจะ3ไร่หรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ แบ่งกันน้องสาวน้องชาย ทั้งหมดมีแค่8กว่าไร่นิดๆนะครับไม่เยอะ นะครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก นี่โอ้มันเป็นเหมือนผึ้งนะฮะผึ้งนี่หว่า โอ้ ผึ้งมันบิน ตอมเกสร โอ้เต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะมาเอาเกสร ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะไม่มีคอนเทนต์ในหัวสมองนะครับ ถ่ายเล่นๆถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เผื่อมีคนเข้ามาดูมาชมนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กันไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ น่าจะอยู่กันยาวๆบ้านนอกนะตอนนี้ สตุ้งสตังก็ไม่รู้จะหาจากไหนแล้วนะครับหวังว่าธนาคารคงจะพักหนี้สินให้เราบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกยศกับงวดรถเก่าๆนะครับที่เราผ่อนยังไม่หมดนะฮะ เครียดนะครับเครียดนะแต่ไม่รู้ทำไงมันหาเงินไม่ได้จริงนะครับในเมื่องานโดนยกเลิกหมดเลยนะครับผม โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตั๊ก วชรกรณ์ OFFICIAL นะครับมากด Subscribe กดติดตามกันเยอะแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วครับ สวัสดีครับผม เสียงคนเหนื่อยนะครับ <laughs> ทำหลายอย่างจัด